เนี่ยชอบมากนะครับ
ค่ะ ชอบมากเลยนะคะ ไฮไลท์
มากๆครับ
ครับไฮไลท์
นะคะ
ผม
เราก็ดีใจนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราก็อยากทำให้ความคิดหรือความฝันของคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ เป็นจริงขึ้นมาได้นะครับ
ค่ะ
ครับ
โชว์รูมเนี่ยยินดีและเป็นเพื่อนเสมอนะครับ
ค่ะ วันนี้นะคะต้องขอบคุณคุณชาลีมากๆเลยนะคะที่มาเยี่ยมเยียนรายการของเรานะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เก๊ก็มีของเล็กๆน้อยๆจะมอบให้นะคะเสื้อยืด
ครับ
อ๋อขอบคุณครับ
โชว์รูมค่ะ
ครับ
โหน่ารักมาก
อันนี้หาซื้อก็ไม่ได้นะคะ
ใช่ครับ
ครับผม
ค่ะ แล้วก็ยังมี
โบรชัวร์นะครับ สวยๆจาก เอ พี นะครับ
อืมครับขอบคุณมาก
ค่ะและยังมีแคตตาล็อกค่ะจากโฮมค่ะ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
นี่เลยค่ะ เก็บไว้นะคะ
ขอบคุณครับ
ครับครับ
ค่ะแล้วพี่ตุ้มคะ ถ้าเกิดจะมาร่วมรายการกับเราอย่างคุณชาลีล่ะคะต้องทำไงคะ
ครับ ตรงนี้ไม่ยากเลยนะครับติดต่อมาที่
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท ดี อี ซี media ไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับ
ค่ะ หรือท่านผู้ชมสามารถเข้ามาพูดคุยกับเราได้เลยนะคะ ปัญหามีอะไรนะคะ ติดต่อเราค่ะ นั่นก็คือ
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท Facebook ดอท คอม สแลช โชว์รูมทีวี นะคะ หรือโทรมานะคะที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ สอง สอง สาม ศูนย์ ค่ะ
ครับ และสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่อยากทราบรายละเอียดของชุดตะแกรงสำหรับตู้สูงนะครับ Tandem Pull Out จาก Home Decorative Products นะครับ วันนี้เรามีสกู๊ปพิเศษมาฝากกันครับ
Home Decorative Products คือผู้นำเข้าสินค้าคุณภาพจากต่างประเทศทั่วโลก โดยเน้นการคัดสรรทั้งนวัตกรรม การดีไซน์ และวันนี้ค่ะ เก๊ก็มีไอเดียสำหรับการตกแต่งห้องของคุณให้สวยงามทั้งดีไซน์และฟังก์ชันมาแนะนำกันค่ะ ชุดอุปกรณ์ตะกร้าตะแกรงสำหรับตู้สูงบนหน้าบานเปิด เบก้าจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ คือดีไซน์ที่มีสไตล์ทุกการใช้งาน โดดเด่นและหลากหลายค่ะ มากมายด้วยพื้นที่สำหรับการจัดเก็บ โดยชุดตะกร้าตะแกรงสำหรับตู้บนจะเป็นตะแกรงสี่ชั้น สองชุด แบบดึงและเลื่อนออกมา ชุดล่างก็จะเป็นตะแกรงสำหรับจัดเก็บประเภทของเครื่องปรุง เครื่องดื่มต่างๆ ซึ่งชุดอุปกรณ์ทั้งหมดสามารถเก็บรองรับน้ำหนักของการจัดเก็บได้มากถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัม เหมาะสำหรับติดตั้งร่วมกับตู้ครัว มีขนาดหน้าบางกว้าง หกร้อย มิลลิเมตร นอกจากพื้นที่ของการจัดเก็บที่คุณจะได้รับเพิ่มแล้ว ยังจะช่วยให้ครัวของคุณมีลูกเล่น และฟังก์ชันที่โดดเด่นไม่ซ้ำใครอีกด้วยค่ะ และนี่เป็นอุปกรณ์ประกอบเฟอร์นิเจอร์ดีๆ จาก Home Decorative Product ที่เก็บนำมาฝากกันค่ะ
หลายๆท่านที่เป็นคุณผู้หญิงคงชอบนะครับดึงออกมาก็เห็นได้ง่ายหมดเลย
ค่ะ
แล้วก็ดึงมาแล้วก็เบาแรงด้วยนะครับ
ค่ะ เห็นทุกมุมนะคะ แล้วก็เป็นผู้หญิงเนี่ยก็สบายเลยนะ
ต้อง อืม
เพราะว่ารางดีใช่ค่ะ
นิ่งๆออกมาเลยนะครับ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะพี่ตุ้ม
ครับ
เมื่อกี้แขกของเราเนี่ยมีลูกเล็กๆ ใช่ไหมคะ
อืม
ลูกเล็กๆก็คงจะชอบทานไอศกรีม เพราะฉะนั้นวันนี้โชว์รีลของเรานะคะก็จะทำไม้ไอติมเนี่ย
ครับ อืม
ที่เราทิ้งไปเนี่ยให้เป็นประโยชน์ค่ะ เอาไปทำอะไรได้บ้างนะคะ
อ๋อ
เดี๋ยวไปชมกันค่ะ
ครับ
ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้เราจะมาทำโชว์รีลนะคะ จากไม้ไอศครีมนะคะ วันนี้อุปกรณ์เรามีน้อยมากนะคะ ก็คือไม้ไอติม กาว แล้วก็ของตกแต่งค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องคิดก่อนค่ะว่าเราอยากจะทำอะไร เก๊ก็เลยคิดว่าเก๊จะทำเป็นกระถางใส่ต้นไม้นะคะ เป็นรูปดาวค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็มาติดกาวค่ะ กับไม้ไอติมที่เราเรียงเป็นแพทเทิร์นไว้แล้วนะคะ จากนั้นนะคะนำมาประกบกันค่ะ ให้เป็นรูปนี้นะคะ เป็นรูปคล้ายๆดาว หลังจากที่เราได้รูปดาวนะคะ เป็นสองชุดเนี่ยนะคะ เราก็ต้องนำมาประกอบกันค่ะ ซ้อนกันเลยอย่างนี้นะคะ เพื่อจะทำเป็นฐานที่แข็งแรงนะคะระหว่างที่รอให้กาวแห้งนะคะ เราก็นำไม้ไอติมนะคะ มาเรียงกันไว้ สักสี่อันกำลังดีนะคะนะคะ เราก็รอให้กาวแห้งค่ะ นี่ใช่ไหมคะ แล้วก็ติดกาวค่ะ ไซส์สี่แท่งเนี่ยนะคะ ก็กำลังพอดีค่ะ เราก็จะได้กล่องไม้ไอติมอเนกประสงค์แล้วนะคะ แต่ยังดูล้นๆไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราแต่งความสวยงามเพิ่มดีกว่าค่ะค่ะ เราก็จะแต่งกระดุมเม็ดสุดท้ายนะคะ อย่างนี้ เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ท่านผู้ชมนะคะ สามารถที่จะตกแต่งลายที่ตัวเองชอบนะคะ หรือว่าจะพ่นสีไปเลยก็ได้นะคะ หวานหน่อยก็จะสีชมพู สีหวานๆนะคะ แต่ถ้าเกิดชอบอะไรขรึมๆหน่อยก็น้ำตาลเข้มดำไปได้เลยนะคะ แล้วก็ตกแต่งลวดลายที่ตัวเองชอบค่ะ
โอ้โห เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับเราสามารถ create ไม้ไอศกรีมนะครับ
ค่ะ ผลงาน
ให้เป็นฟังก์ชันการใช้งานเยอะแจกันดอกไม้ก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่ใส่เทียนก็ดีนะครับ หรือแม้แต่ที่ใส่กระดาษทิชชู่ก็ได้นะครับ
ค่ะ
อันนี้ขึ้นอยู่กับปริมาณของมันเลยว่าเรามีมากหรือน้อยนะครับ
ค่ะ ถูกค่ะ ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ แทนที่เราทิ้งไปเปล่าๆนะคะเราก็บอกเพื่อนๆว่าใครทานไอติมเสร็จก็ขอไม้แล้วกันนะคะ
ครับ
แล้วก็มาทำประโยชน์อย่างนี้ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ ท่านผู้ชมคะสามารถดูรายการเราซ้ำได้นะคะที่เว็บไซต์ด้านล่างนี้ค่ะ
ครับ ใช่แล้วครับ และสำหรับวันนี้นะครับเราก็ต้องขอขอบคุณนะครับโครงการสวยๆแบบนี้นะครับอนุญาตให้เรามาถ่ายทำเนี่ยเรียกว่าประทับใจมากเลยนะครับโครงการบ้านกลางเมืองเออร์เบเนียนลาดพร้าวเสนาสองนะครับโดย
ค่ะ ค่ะ
เอ พี ครับสวยจริงๆครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ต้องการติดตามความเคลื่อนไหวของโครงการต่างๆของ เอ พี นะครับสามารถติดตามได้ที่
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท เอ พี ขีดไทย ดอท คอม ครับ
ค่ะ แล้ววันนี้ต้องขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรทั้งสองคนนะคะ
ครับ
จากเอสพาดาและ Jazz f i l e ค่ะ
และ Just for นะครับ
สำหรับสัปดาห์หน้านะคะห้ามพลาดค่ะพี่ตุ้มหนุ่มๆนี่ต้องตั้งใจรอนะคะเพราะว่าเราจะไปพบกับผู้ประกาศข่าวสาวนะคะ
ครับอืม ใช่เลยครับ
คุณนัตตี้ค่ะ
และสำหรับวันนี้นะครับเวลาของรายการโชว์รูมหมดลงแล้วครับพบกับเราสองคนได้ใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับ